ผมลองคำนวณดูแล้วไอ้มูลค่ารวมมันแค่สองล้านสี่เหรอไม่ใช่สิ
กดเลยกดเลย
ไม่ใช่ ๆ ๆ สองล้านสี่ คือของที่เราไป สโกป มาครับ
มูลค่ารวมอ่ะผมว่ามีประมาณสี่ล้านสามผมว่า
ใช่ๆ ถ้าคุณไปสโกป
สี่ล้าน
ทั้งเกาะนะ สโกป ทั้งเกาะมันจะประมาณ สี่ห้า ล้านเลยนะ
สี่ล้านสามนี่ผมลองคำนวณดูแล้วอันเนี้ย
แล้วปกติพี่น็อตเวลามาลงเรือนี่เอายานพาหนะอะไรครับไป
ก็แล้วแต่ของครับ ถ้าของในบ้านมันดีอะ ผมก็กดโคซาก้ามา แต่ถ้าเกิดว่าของในบ้านมันกากอะ ผมจะกดไอ้ ผมจะกด longfin มา แล้วไปเอาของข้างนอก
ของส่วน
มันอยู่ที่ว่าของข้างนอกอะมันดี ม ของข้างในบ้านน่ะมันดีหรือไม่ดี ถ้าทองมัน ถ้าสมมุติมันมีทองกองเดียว อย่างเงี้ย ผมก็จะกด longfin มา
อ่า
ถ้ามันมีทอง สาม กอง อย่างเงี้ย คือมัน มันพอสำหรับ สอง คน อย่างเงี้ย เออ ผมก็ปล้นในบ้านแล้วก็จบเลย
อ๋อผมรู้ผมนึกออกแล้ว
เออ คือขึ้นอยู่กับของ
ไอ้เรื่อง
ขึ้นอยู่กับของ
ของผมนี่
ไอ้เรื่องที่มันทำให้เกิดข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยผมจำได้แล้วพี่
อ่า
พี่น็อตกับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำ
ครับ เล่าเลยครับ
คือ
เล่าเลย
มันเกิดจากการอ่ะมันเป็นสงครามอีกแล้วพี่ มันสงครามเยอะนิดเนี่ยมันชอบก่อสงคราม
<chuckles> เออ
คือมันชอบคือไอ้ก่อสงครามเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันนะพี่คือมันก่อกันเฉยๆอ่ะมันฆ่ากันอย่างเดียว <laughs> ประมาณนั้นเลยพี่ไม่ได้ทะเลาะกันคือฆ่ากันประมาณนั้นพี่ดวลกันเล่นกันไปอะ
<chuckles> เออ
รอกันเก็บตังค์โผล่อะ
แต่พอเล่นไปใช่ไหมพี่คือพี่คนที่ชื่อโอ๊กในกลุ่มเนี่ยครับเขาจะเป็นบุคคลที่มีอุปกรณ์ของลึกลับเออลึกลับซับซ้อนขี้โกงอะไรประมาณนั้นแหละพี่
ตังค์หมดอะ
อืม ครับ
คือคนที่ชื่อโอ๊กเนี่ยพี่ต้องระวังไว้ให้ดีครับเขาเจ้าเล่ห์ครับ
อ่าอันนี้ผมผมขอขยายความเกี่ยวกับคนที่ชื่อพี่โอ๊กนะครับ
ครับทำไม
คือแบบว่าคนคนในดิส
เดี๋ยว อา ๆ
เขาชอบแบบล้อกันนะครับว่าเขาใช้ ดี แอล ซี ครับ ดี แอล ซี สำหรับดิสนี้ก็คือโปรนั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ประเด็นก็ ประเด็นก็คือพี่โอ๊กอ่ะเขามีรถนู่นรถนี่รถแร่ที่เกมมันไม่มีไงพี่ประเด็นอะเกมมันไม่มีแล้วแล้วแต่ละรถของแต่ละรถแต่ละคันเนี่ยมันทำให้ผมแบบปั่นประสาทผมมากเลยโคตรหัวร้อนเลยอ่ะพี่
อืม ก่อน
แต่
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ละ
แป๊บหนึ่งก่อนได้ไหมครับ ผม ผมขอคุยงานก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้ได้
อ่าโอเคครับ
ครับผม เอ๊ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกลับมาเล่าใหม่นะ
ได้ครับ
ครับครับครับ
โหยทองหกแต่ชินเคยได้ทองหกปะ
ทอง เคยครับเคย
พี่เคยครั้งเดียวอะ
ครั้งครั้งนั้นผมได้ทองหกกันโคเคนหกอ่ะกัญชาสามอ่ะประมาณนั้นพี่
โห
ปอนเดี๋ยวปอนอืมจะกลับขึ้นบ้าน
ของหลัก ของหลัก ของหลักเป็นไอ้นี่ของหลักเป็นเอ่อตู้ตู้เซฟไม่ก็สร้อยของที่ผมจำได้
นะ กลับมาแล้วครับ อา ยังไงครับ เล่าต่อเลยครับ
อยากอยาก
เอ้า
อ่า
อ้าว ทำไมอะ ผมเคาะไปแล้วครับ
พี่จะ
เออ เล่าต่อเลยครับ
โอ้โหเมื่อกี้มิช vision ท่วมแบบเลย
อ่าประเด็นก็คืออ่าเริ่มใหม่เลยคือมันเกิดจากการที่พี่โอ๊คเขาเขาเป็นคนที่เป็นบุคคลขี้โกงครับ
ครับผม
คือมันก็ไม่ใช่ขี้โกงหรอกพี่แต่ของที่เขามีรถที่เขามีของอะไรแต่ละอย่างที่เขามีเนี่ย
ครับ
ขนาดหัวดิสยังไม่มีอ่ะพี่ <laughs>
เอ่อ เขาอาจจะรวยหรือเปล่าครับ อ่า อันนี้มองในแบบ ผมไม่รู้จักเขามาก่อนนะ อา
เขาอ่ะใช่
ไม่รู้จักเขามาก่อน เขาอาจจะรวย
เขาอะรวยพี่แต่แต่บางคันรถเขาเนี่ยมีทั้งแต่งอะไรไม่รู้พี่หนามอะไรไม่รู้เป็นรถรถเอเลี่ยนอะพี่เต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ไอ้ Arena War หรือเปล่า?
เออประมาณนั้นพี่
อะไรนะ
เออ
อารีนาวอลคือรถเขาพิสดารทุกคันนะพี่
ใช่ ๆ อา ๆ ผมเข้าใจ
และเขาก็เป็นคนบุคคลที่ยิงสไนแม่นแบบไม่รู้จะแม่นยังไงแล้วพี่เน็ตก็ยิงแม่นเหมือนกันครับแต่โดนฆ่าง่าย
ครับผม
พี่โอ๊คแม่นจริงครับแต่ไม่เท่าผม
เอ้ยมีขิงด้วย
โอเค เดี๋ยวผม อ่าเก็บคีย์การ์ดข้างบนให้แล้ว
อ่ะแล้วต่อนะพี่
อาครับผม
แล้วทีเนี้ยมันจะมีพี่คนหนึ่งชื่อออนิวครับอันนี้เป็นพี่ออนิวครับ
ครับผม
เห็นแล้ว
พี่ออนิวเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลอีกคนหนึ่งครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ขี้โกงอะไรครับเขาเป็นพวกขยันทำงานหากินครับ
ครับผมแล้วยัง
เขาเป็นที่รักของดิสนี้เลยครับ
คือ
เหรอ?
เขาแบบว่าเล่นด้วยแล้วสนุก
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นด้วยแล้วสนุกครับ
อันนี้ผมขอเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะคือเดี๋ยวนะคือผมกับพี่เนี่ยเข้าดิสนี้มาครั้งแรกในวันเดียวกันก็คือวันที่ผมจำได้ดีเลยวันที่สิบกุมภาปีนี้
อือฮึ
อ่าแล้วช่วงนั้นผมก็เล่นกับพี่นิวก็สนุกกันแหละแล้วทีนี้พอมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนพี่นิวอ่ะเขาไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แล้วก็โดนเตะออก
อ้าว
ยังยังไม่โดนยังไม่โดน
เพราะว่าไม่ได้เข้า อ๋อ ยังเหรอ?
แต่ด้วยความที่
เขาก็ว่า
พี่เขาอ่ะหายไปนานมากแบบตั้งแต่เดือนมีนาพี่จะเข้ามาเป็นบางครั้งแต่พอวันสงกรานต์อ่ะเดือนเมษาเขาก็แบบ
อือฮึ อืม
ไม่มาเลยหายไปอีกนานจนกระทั่งเดือนสิงหาเนี่ยผ่านมาสี่เดือน
อือฮึ
ซึ่งในช่วงระหว่างสี่เดือนนั้นอ่ะผมก็คิดพวกผมก็คิดกันว่าแบบเขาไม่น่าจะได้กลับมาแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็จู่ๆก็มาบอกว่าผมจะได้กลับมาเร็วๆนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ผมจำแชทนั้นได้ตอนนั้นผมก็เข้ามานานแล้ว
อ่า
ผมผมเข้ามาประมาณสิงหาผมจำได้อยู่
เปิด เปิดห้องนี้เลยครับ ห้องทอง โอเค อา เล่าต่อเลยครับ
ประเด็นคือตอนอ่าผมขยายความเรื่องผมต่อนะจบเรื่องพี่ออนิวแล้ว
ครับ
คือพี่ออนิวกับพี่โอ๊ควันนั้นเนี่ยคือเราเล่นกันอยู่สามคนครับพี่ออนิวโอ๊คแล้วก็ผม พี่โอ๊คเนี่ยเขาเออเขาก็เป็นความเป็นคนที่แบบเก่งอยู่แล้วพี่ออนิวเนี่ยด้วยความที่เป็นคนอ่ะผมจะขยายพี่ประวัติพี่ออนิวเจาะลึกยิ่งกว่าพี่พี่ปอนเข้าไปอีกนะครับ
อ่า
ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น็อตไม่อาจจะอยากจะเข้าไปอยู่ฝั่งพี่ออนิวเท่าไหร่ พี่ออนิวเนี่ยเขาเป็นพวกชอบแทงข้างหลังครับ
มาห้องใต้ดินหน่อยพี่
คือยังไงเล่นทีเผลอครับเล่นทีเผลอหรือยังไง
คือประเด็นก็คือไม่ใช่เล่นหีเผลอพี่ สมมติอ่ะเขาบอกว่า คือขนาดพี่เน็ตยังโดนอ่ะ พี่เน็ตเขาบอกพี่เน็ตว่าพี่เน็ตครับ มาดูรถหน่อยสิพี่พอพี่เน็ตเดินไปดูปุ๊บเขาก็ยิงหัวพี่เน็ตปั้ง
กด เนี่ยอ่าเต็มกี่คนแล้วครับมีใครเต็มบ้างครับกระเป๋า
ผม
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
เต็มแล้ว แสดงว่าเหลือสองคนที่ยังไม่ได้เต็มก็คือผมกับอีกคนหนึ่ง
แค่ผมเต็มละ
โอเค โอเคผมเหลือผมคนเดียวผมเก็บสองสองกองนี้ก็เรียบร้อย
โอเคครับ ทีนี้ผมจะเล่าต่อนะ คือแล้วทีเนี้ยพี่ออนิวอ่ะเขาก็แบบว่าตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
ผมกำลังก่อสงครามกันอยู่
ครับ
ทีเนี้ย มันจะมีพี่โอ๊คพี่เน็ตเออมีผมมีน้องพามมีประมาณนั้นเหรอพี่จำไม่ได้แล้วมีใครบ้าง
หูสองล้าน
ทีเนี้ยเราก็ก่อสงครามกันกลางเมืองเลยพี่เละกันเลย เมืองนี่เละเป็นขี้เลยพี่ ยิงกันตายระเบิดตู้มตู้ม
ครับอ่า
คือแล้วทีเนี้ยพี่ออนิวเขาก็บอกว่าอยู่ฝั่งผม ผ่านไม่ถึงสองนาทีเขานั่งรถผมเขาฆ่าผมคารถแล้วเขาก็ไปอยู่กับพี่โอ๊คต่อ
<chuckles>
ผ่านมาผมรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง
เออ
ทีนี้แข่งยิง snipe กันข้ามเขาเขาเขาบอกว่าเตชินอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งพี่อยู่ฝั่งพี่
โอ้โห
แล้วเขาก็เอา snipe สอยหัวผมสอยหัวผม
โอ้สามล้านเก้า ครับผม
แล้วเขาก็เขาเอา snipe สอยหัวผมเรื่อยๆเลย ผมก็นึกว่าฝั่งนู้นยิงรู้อีกทีพี่ออนิวเป็นคนยิง หลังจากนั้นผมก็โคตรแค้นเลยพี่ ผมก็ฆ่าเขาไม่ยั้งเลย
แล้วปกติเวลาออกนี่พี่น็อตออกยังไงครับ
ผมก็ฆ่าพี่
ก็ออกออกทางว่ายน้ำออกเลยครับ
ของพวกผมจะไปยิงเอามอไซค์อะครับ
ครับผม
ไม่ประเด็นประเด็นคือเราจะไปมอไซค์ก็ได้
ครับออกเลยครับออกเลยออกเลย
ปกติเราก็ไม่ค่อยไป แต่ปกติตอนนี้เราไปกันครับ
แต่ชินไปเอามอไซค์ข้างในเลยเดี๋ยวพวกพี่ไปเอาตรงหน้าประตู
ได้ ได้ได้ได้
แต่ว่าต้องไปเก็บ
ไอ้นี่ครับพี่น็อตพี่น็อต
ไปเก็บรถจี๊ปด้วยนะครับที่มันขับลาดตระเวนอ่ะ
พอเสร็จ
ใช่ครับเดี๋ยวผมไปเก็บเอง
อ๋อ ครับครับ
ครับครับยังไงครับอ่าเล่าต่อเลยครับ
หลังจากนั้น อ่ะ กลับมาเรื่องพี่ออนิวกับพี่โอ๊คต่อ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ออกมาจาก auto shop กันครับสามคนเราไปแต่งรถกัน
ครับ
อ่า
เราออกจาก auto shop กันเสร็จเนี่ย ผมอ่ะก็ spawn วิชัวมา ผมเพิ่งแต่งวิชัวเสร็จพี่
ครับผม
เอาวิชัวไป เกือบแล้ว ทีเนี้ยผมก็แต่ง visual ผมจอด visual ไว้ใช่ไหมพี่
อือฮึ
ผมก็ลองไปทดลองรถ visual ของผมกับพี่โอ๊คดู หลังจากนั้นพี่ออนิวก็ออกมาข้างนอก นั่นแหละพี่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามสามคน แล้วคือประเด็นผมโดนลุมด้วยนะ สองคนนะเขาลุมผมนะ ผมไม่ได้อยู่คนผมไม่ได้มี ปกติผมจะอยู่กับน้องพามไงพี่ น้องพามเขาก็จะเป็นแบบ เป็นฝั่งผมไงเป็นเด็ก
อืม
ทีเนี้ยเขาก็อยู่ดีๆ พี่ออนพี่โอ๊คก็เปิดผม ทีเนี้ย ผมก็ไม่ได้คิดแค้นอะไรไง ยิงกันเล่นๆ ตอนนั้นยังไม่มีกฎข้อสิบสอง
อืม
ยิงกันเล่นๆเสร็จใช่ไหมพี่
อือฮึ
ตอนนั้นผมมีตังค์อยู่สองล้านห้าพอยิงกันยิงผมเล่นๆเสร็จปุ๊บ
เตชินขับมาได้ยัง
กำลังจะไปครับ
เอา
ทีเนี้ย
อ่ะครับผมพูดเลยครับ
ทีนี้ผม ทีเนี้ยผมผมก็ไม่ได้คิดจะไปเอาคืนหรอกพี่
ครับ
เพราะว่าผมก็มีภารกิจที่ต้องไปทำอยู่ ผมจะไปทำตัววี
ครับวินเซนต์อ่ะยังไง
ทีนี้พี่โอ๊คเปิดผมไม่ได้คิดอะไร แต่เพราะพี่เอานิวซ้ำตามเฉยเลยนี่อยู่ดีๆมันก็มีอีเวนต์เงินลดเป็นแสนนะพี่แล้วผมก็ลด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 เงินลดผม เสียตังค่ากระสุนไปก็เกือบล้าน เสียเสียไปเรื่อยๆผมก็งงเขาเมื่อไหร่เขาจะหยุดอ่ะ
โหสามล้านเก้า
พี่ออนิวเขาก็สะใจใหญ่เลยเว้ยพี่ออนิวเขาก็สะใจใหญ่เลยพี่ ไม่มีความอะไรทั้งนั้นเขาก็สะใจอย่างเดียวเลย ผมนี่แบบ อ่า
โหสามล้านห้าโอ้มันหักโหดจังวะ
เฮ้ยทำไมหักเยอะจังอ่ะจากสามล้านเก้าเหลือสามล้านห้าหักเยอะนะ
เออ
หักกันเยอะ
แต่ยังยังได้
เราได้เยอะเลย
Elite Challenge โหนี่ถ้าเป็นโหมด
ไม่ไม่ไม่
hard นี่สี่ล้านเลยปะเนี่ย
ใช่คือต่อให้มันหักโหดเอ้ยต่อให้มันเออ
ผมได้เฮ้ยผมได้ห้าแสนเจ็ด ผมได้ห้าแสนเจ็ดเลยนะ
คือ
อย่างเยอะอะเยอะกว่าเมื่อคืนอีก
มันน่าจะหักแค่ประมาณแสนเดียวก็พอไหมสองแสนเต็มที่แล้วนี่มันหักเท่าไหร่เนี่ยมันหักตั้งมันหักตั้งสี่แสนบ้าเปล่า
ใช่พี่ <laughs>
คือพี่คิดยังไงกับการเกิดสงครามครับแล้ว
ก็ผมถือว่าอึดอัดถ้าเอาในความเอาในที่ผมได้ยินมาทั้งหมดนะถือว่าอึดอัดเพราะว่าแบบว่าคือแบบผมชอบเล่นแบบชิลๆอ่ะชอบเล่นแบบ
อ่ะ
แบบแบบไม่คิดอะไรอ่ะ
ใช่พี่มันเล่นกันชิวๆไงแต่อันเนี้ยคือดิสเนี้ยมันก็เล่นกันชิวๆพี่ มันก็หาเงินเล่นกันชิวๆดวลกันเล่น แต่ว่าไอ้ที่เกิดสงครามเนี่ย